ต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์รวมทั้งเป็นส่งเสริมวัฒนธรรมไทยสาม ตั้งแต่วันที่สามสิบตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวในได้สืบสานประเพณีลอยกระทง
ประธานศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วย แล้วก็ยิ่งใหญ่สมศักดิ์ศรีของจังหวัดสุพรรณบุรีของเรานะครับ งานอันยิ่งใหญ่ ของชาวจังหวัด ครับและในลำดับต่อไปครับผม
ที่เก้านาทีให้เราขึ้นก่อนเสียได้ อ่ะอ่ะไม่เป็นไร
เยาวชนจากอนุบาลโรงเรียนอนุบาลวัดป่า
เอาไงล่ะให้มันได้อย่างนี้สิครับคุณเอ้ยจะร้อง
ถ้ามี เมืองสุพรรณบุรีโอพรามนามที่บ้านวานครามเนอชา ปลูกผักหักฟืน
เสียแรงที่ได้มาเอ้ย
<laughs>
กองเรือข้าศึก มิอาจต่อต้านกองเรืออาตมาทหารกล้า แห่ง สายน้ำแห่งนี้ สร้างวีรบุรุษผู้กล้าของแผ่นดิน
ที่ได้มา ประกวดร่วมประกวดนะครับได้ด้วย
โอ้โห
ท่านผู้ชม
อ่ะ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 เอออ่ะสิคนเศรษฐีนะคะคนมั่งมีการเดินก็บ่งบอกว่าเขารวยมากนะรวยจริงๆนะคะ
เอาล่ะ โหดูตังสิ ฮะ ใช่ ดีนะเนี่ยไม่เอาหลวงพ่อโตมาเรียกเนี่ย
อ่าอ่า อืม อันนั้นแน่นะคะอ่าหมายเลขนะคะ
ทักทายท่านผู้ชมเรียบร้อย
น้อง แล้วจะรอทำไมล่ะคะคนต่อไปหมายเลขห้าค่ะคุณทางและขวางนะคะจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสหวิทย์บริหารธุรกิจนี่ นะคะ ใช่ไหมเอ่ยไม่รู้ว่าใครพ่นน้ำเลยนะไปยืนข้างๆกันเอาเลยค่ะค่ะคุณทศอ้าวคุณช้างค่ะโอ้คุณลืมลืมลืมคุณช้างค่ะ สะพรึงเลยค่ะ เลขสองนะคะคุณทศพลทรัพย์ประเสริฐนะคะหงสาพยากรส่งเข้าประกวดนะคะโอ้ มี acting ด้วยเอาสินะคะเอาสินะคะโถคุณช้างเนี่ยในวรรณกรรมบอกว่าน่าสงสารนะเกิดมาแม่ก็ไม่รัก ต่อไปหมายเลขสามค่ะคุณปฏิพัฒน์ยาศรีนะ
มานะฮะมาชม นะครับขุนช้างตัวน้อยๆนะฮะ คนนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะ นะคะผู้เข้าประกวดประกวดขุนแผนนะคะนายเจริญชัยทองอาสาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีสหวิทย์บริพรชัยวิไลชัยสกุลนะคะหมายเลขสี่ตามมาโอมาเกิดแสดง เดี๋ยวอยู่ฝั่งของขุนแผนนะคะหมายเลขห้านายวันลบสิงห์เมืองนะคะ
ปีนะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปีนะคะ มาจากอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัด
แน่นอนครับต้องเป็นขุนแผนนะครับ ถึงขุนแผน
บูลนะคะซึ่งไม่ได้บอกว่าหน่วยงานใดเดี๋ยวนะ แม่พิมพ์หมายเลขเจ็ดนะคะ ตรวจนะคะแม่พิมพ์หมายเลขหกนะคะ
หมายเลขหกเนี่ยพี่จำได้
เป็นใครคะ
มาพร้อมสายฝนเลย
อ๋อเหรอคะ อ๋อตอนนางสาวพลอยชนยอดทองนั้นวิทยาลัยเทคโนโลยีสหวิทย์บริหารธุรกิจเป็นผู้ส่งเข้าประกวด นางสาวสิริพรสะอาดเอี่ยมค่ะ